ถูกไหมคะ ถ้าบอกผอตั้งแต่แรกผอให้ส่งโรงพยาบาล ส่วนค่าใช้จ่ายผอดูแลอยู่แล้วก็สงสารมากเนี่ย แต่ก็ขอบคุณนะ
อืม
วันนี้ก็จะต้องพาไปให้หมอตรวจส่วนส่วนเขาเนี่ยมาขยับใกล้ผอแล้วอันเนี้ยสัญชาตญาณของแมวที่โดนควักลูกตาสองตัว
โอ้ยขยับมาอีก ขยับมา จากตรงนู้นขยับมาใกล้ๆโอ
เอออันนี้ก็มาขยับใกล้ๆผออีกแล้ว
้
ตัวนี้ก็โดนควักลูกตา อันนี้เหมือนเขาผ่อนคลาย
ใช่ค่ะเหมือนทีแรกเขานอนงุ้นแบบแล้วก็อยู่ขยับไปใกล้แล้วตอนนี้
พอเขาออกมาจากกรงที่โดนทำร้ายคือโดนควักตาสองตัว เนี่ยเขาจะผ่อนคลายเขารู้สึกผ่อนคลายใช่ไหมลูกหนูสบายแล้วใช่ไหมลูกหนูปลอดภัยแล้วนะลูกนะ
เหมือนเขารู้สึกรู้สึกได้ แต่ไม่มั่นใจว่าตาเขาจะจะเห็นอีกหรือเปล่านะ
ก็เนี่ยดิ๊กต้องพาหาหมอก่อนสองตัวนี้แล้วก็ตัวที่ ที่โดนตัดขาโดนหักหักขาด้วยนะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เปียก
ที่เปียกโดนโดนหัก
เรียกปกเปียกเพราะว่าเห็นเดินปัดไปปัดมา
หักเท้าเลย ก็โดนหักเท้าเลยนะคะ โดนหักเท้าตั้งสองสองสองข้างอ่ะโอ้โหคนทำก็เหลือเกิน หาเงินรับบริจาคมากิน
เหมือนจะหิว
ไม่เขาเห็นอาหารเขากินอาหารพอให้ให้อาหารก่อน
ได้กลิ่นได้กลิ่นอาหาร ได้กลิ่นอาหาร
คือเรามาดูนะที่นี่เราจะให้กินอาหารลักษณะนี้ นี่ เนี่ย หิวดูดิน่าสงสารมากเลยลูกเอ้ย เนี่ยพี่เจมส์ทำไปลูกเพิ่มให้อีกห้าพัน ค่าดูแลห้ามทะเลาะกันมาอยู่นี่แล้วห้ามทะเลาะ เพราะเพิ่มมาอีกก็ต้องให้นี่ไงพี่เจมส์ก็ใจเย็น
ใครพี่เจมเป็นคนดูแล อ๋อพี่เจมดูแล
เนี่ยคือเขาหิวไงเมียนก็ผอมอย่างเงี้ยอ่ะกล้องมาดู เนี่ยผอมมากแล้วมีแต่แผล คือเขาก็ ต้องแย่งกันอ่ะเพราะว่าเขาอดอยากมาโดน ทารุณ โดนหักขาโดนฟักลูกตา แล้วผอมมีแต่แผล โอ้ย เจมเจม
หาหมอสามป่ะพี่พี่เปียก
เรียกแม่บ้านเราอยู่ไหนวะ
ที่มันโดนเชือกขา
เออสองสาวอะเรียกให้มาทำความสะอาดกรงเลย
เอามันไม่ยอมไม่ยอมขึ้นมากินเนาะกลัว
เออ แยกให้น้องอะลูก
อ๋อแต่
ตัวนี้โดนหักขา
แต่จะหาหมอใช่ไหมคะ
ใช่ตัวหักขาต้องพาหาหมอก่อน
ไม่ต้องง
โอ้ยลูกเอ้ย วอตด็อกเอามาให้ผอนะคะก็ไปช่วยมา